หลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคต พระองค์ใช้ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่รักษาแล้วใครจะรักษาล่ะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามใครปฏิบัติตามถ้าพระทุกรูปเคารพในพระพุทธศาสนาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จริงๆจะไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องเรื่องพระวินัย พระบวชมาด้วยความเคารพเมื่อบวชมาด้วยความเคารพ จะไม่คิดที่จะทำลายหลักธรรมหลักวินัยพระวินัยเล็กๆน้อยจะเก็บกักรักษาไว้หมด ไม่จับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาส ถ้าจำเป็นต้องรับตามธรรมตามวินัยมีใบปรณาไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับ ถ้าจะใช้จ่ายก็มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับว่าเป็นผู้ใช้จ่ายให้ ขุดดินดาหญ้าก็เหมือนกันป้าของเขียวก็เหมือนกัน ก็ต้องมีผู้ที่ดูแลที่เป็นวาสิกา ใช้คำว่าพิจารณา มันก็มีแยกแยะออกมาจากนั้น ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงตัดสินคดีความคือห้ามไปเลยโดยที่ทำอะไรไม่ได้ แต่พวกเราไม่ยอมนะ ปุ๊บวับขึ้นมาก็พากันทำไปเลยทำไปเลยก็เหมือนไม่มีความเคารพศาสดา หลวงปู่จึงเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด